เร็วๆ เขาจะพากลับเลย เร็ว
จะมาร้องยังไง
เร็วๆ เขาจะพากลับแล้วนะ
แค่บ้านเราเนี่ย
เร็ว
โตเลยเด้
เออ เขาจะพากลับเลยดินี่นะ เออ
ไปก็ไป แล้วแม่จะพากลับ ถ้างั้นไม่กลับนะ เข้าไปไหว้ยายทวดก่อน เออ นั่นแหละ กราบสวยๆ กอดด้วย เออ อย่างนั้นแหละ เออ
มานี่เร็วๆ เขาสิพากลับ
เออ
เออ นั่นๆๆๆ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ทำไม ยิ้มสิ
ยิ้มสวยๆ ด้วย
ยิ้มหน่อย
เออ นั่นล่ะ เขาสิพากลับ คันว่าแต่ก็พา
บ่ ว่าซั่นบ่ได้ดอก เออ มันดีๆ หรอดิ
เออ อย่างดีเลย ตรวจกับไปห้ามบ่ได้
อยากกลับเว้ย
อยากกลับหลาย อยากกลับหลาย
จังได๋
เออ น้ำขี้ว่านี่เนาะ
อย่ากลับหลาย อย่าเฮ็ดหยัง อย่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้ อย่ากลับ
คนนั้นอยากกลับเว้ย ก็ต้องเฮ็ด
ถอนหายใจก่อน
บักอีไปไสบักอี ไม่ไป บอกทวดดิ
พ่อเอไปไหน
บอกทวดดิ บักอีมันไปไส บักอี
อยากกลับเว้ย